อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการของ Trust Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้รายการหน้าต่างโลกอิสลามก็มาถึงพี่น้อง นำเสนอพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมี 3 ข่าวนะครับที่จะมาอัปเดต ทุกท่านนะครับ เพื่อให้รับทราบว่าโลกอิสลามนั้นมีเรื่องราวต่างๆที่สำคัญหรือว่าน่าสนใจเป็นพิเศษอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะเริ่มจากข่าวที่1นะครับ ข่าวที่1ก็คือสันนิบาตโลกมุสลิมปรับปรุงวิสัยทัศน์นะครับพันธกิจเป้าหมายและค่านิยมเพื่อการทำงานที่เหมาะสมกับบริบทของสังคมโลกที่เปลี่ยนไป นะครับ เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวอาหรับนิวส์นะครับรายงานว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเชคดร.มูฮัมหมัดบินอับดุลการีมอัลอิชาเลขาธิการสันนิบาตมุสลิมโลกได้เป็นประธานเปิดการประชุมของสันนิบาตในหัวข้อแผนยุทธศาสตร์และกรอบการทำงานด้านธรรมาภิบาลที่ผ่านการปรับปรุงให้เหมาะสมยิ่งขึ้นณสำนักงานใหญ่ของสันนิบาตในนครมักกะฮ์ การประชุมครั้งนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิและนักวิชาการของโลกอิสลามที่ได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนมาก การปรับปรุงครั้งนี้เป็นไปตามความมุ่งมั่นของสันนิบาตมุสลิมโลกที่จะกำหนดกรอบและแนวทางการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์และบริบทของสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลง เชคดร.มูฮัมหมัดกล่าวว่า แผนดังกล่าวได้เน้นการขยายกรอบการทำงานในระดับนานาชาติเพื่อส่งเสริมหลักการที่กำหนดไว้ในกฎบัตรแห่งนครมักกะฮ์และกฎบัตรแห่งการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมัซฮับและกลุ่มต่างๆของโลกมุสลิม เชคดร.มูฮัมหมัดอัลอิชาได้กล่าวว่าการปรับปรุงดังกล่าวเพื่อทำให้วิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมายและค่านิยมของสันนิบาตมุสลิมอยู่ในกรอบยุทธศาสตร์และกรอบธรรมาภิบาลของการมองไปข้างหน้า เชคดร.มูฮัมหมัดได้ยืนยันการว่าการปรับปรุงครั้งนี้ยังอยู่บนหลักการแห่งการก่อตั้งสันนิบาต เป็นการพัฒนาเพื่อสร้างความทันสมัยแก่การทำงานเพื่อประชาคมมุสลิมโลก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข่าวที่สำคัญสำหรับโลกมุสลิมในเชิงของ การร่วมมือกันนะครับ อย่างที่ผมได้เคยกล่าวไว้ว่า องค์กรที่ใหญ่ที่สุดของโลกอิสลามหรือโลกมุสลิมนั้นนะครับ จะมี2องค์กรด้วยกัน องค์กรแรกก็คือองค์กรที่เกี่ยวกับการพัฒนานะ แล้วก็ทางด้านของสังคมก็คือ OIC หรือว่าองค์กร ความร่วมมือ แห่งอิสลามนะครับ สำหรับ โลกนี้ขออภัยครับ สำหรับ องค์การนี้นะครับก็เป็น องค์การเกี่ยวข้องกับสันนิบาตมุสลิมโลกนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและสังคมนะครับจะเน้นทางด้านของศาสนาเป็นหลักนะครับ ทีนี้ มันมีอยู่2เรื่องนะครับที่เขาได้พูดถึงก็คือว่าการปรับปรุงยุทธศาสตร์และ เป้าหมายตลอดจนวิสัยทัศน์พันธกิจต่างๆนะครับที่ได้ปรับปรุงและก็ได้นำมาเสนอต่อนักวิชาการต่างๆในการประชุมครั้งนี้ก็คือการปรับปรุงเรื่องราวต่างๆนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับกฎบัตรนครมักกะฮ์ ถามว่ากฎบัตรนครมักกะฮ์มีประเด็นสำคัญอะไรบ้างนะครับกฎบัตรมักกะฮ์นี้นะครับกำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแนวทาง สำหรับ การอยู่ร่วมกันในสังคมของมนุษย์โลกนะครับหมายถึงว่าสังคมของมุสลิมโลกและก็สังคมของ ศาสนิกอื่นๆนะครับที่จะอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกอย่างมีสันติสุขนะครับ ซึ่งในกฎบัตรนครมักกะฮ์ก็จะกล่าวถึงเรื่องความมีใจกว้างหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า tolerance นะครับและความเป็นสายกลางนะครับก็คือ moderation นะครับไม่สุดโต่งหรือว่าไม่ ละหลวมเกินไปนะครับ โดยแล้วก็มีการ กล่าวถึงว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับให้ระลึกไว้เสมอเลยว่ามนุษย์ทุกคนนั้นเป็นลูกหลานของนบีอาดัมและของพระนางฮาวอนะครับและก็ คุณลักษณะของมุสลิมนะครับที่ได้ พูด ได้ถูกกล่าวถึงก็คือ มุสลิมนั้นเราจะต้องมีเป็นบุคคลที่มีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นมิตรกับ พหุวัฒนธรรมเป็นมิตรกับศาสนิกชนต่างๆนะครับแล้วก็มีคุณธรรมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เขาได้ วางกรอบเพื่อที่จะเป็นหลักปฏิบัติของมุสลิมในยุคปัจจุบันนี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องคุณธรรมเนี่ยนะครับผมก็อยากจะกล่าวถึงเพื่อเป็นการหยิบยกให้เห็นประเด็นที่สำคัญนั้นก็คือว่า ยกตัวอย่างว่าในโลกปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่ามีมหาอำนาจ บางประเทศเนี่ยนะครับ ก็จะเอาแต่เรื่องของประโยชน์ นะครับโดยไม่ใส่ใจความผิดความถูกความเป็นธรรมว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า interest based decision ก็คือการตัดสินใจในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางสังคมเรื่องทางเศรษฐกิจเรื่องทางการศึกษานะครับโดยยึดเอาประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศของตนกับกลุ่มชนของตนเป็นหลัก นะครับถ้าไม่ได้ประโยชน์ในเรื่องเหล่านี้แล้วก็จะละเลยหรือว่าจะ ไม่ได้ให้น้ำหนักอะไรมากนักนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งซึ่ง ในกฎบัตรนครมักกะฮ์ได้กล่าวไว้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือกฎบัตรแห่งการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมัซฮับและกลุ่มต่างๆของโลกมุสลิมนะครับซึ่งมีสาระสำคัญก็คือว่าเราจะต้องไม่โจมตีกันระหว่างมัซฮับหรือว่าระหว่างกลุ่มต่างๆนะครับไม่เหยียดหยามกันเคารพในดุลพินิจของบุคคลครับต่อแนวทางที่เขายึดถือนะครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้ ในโลกมุสลิมเองเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันด้วยความสันติสุขนะครับขณะเดียวกันเมื่อมองออกไปข้างนอกสู่สังคมภายนอกสังคมของโลก มนุษยชาตินะครับ เราก็จะนำแนวคิดเหล่านี้นะครับไป ปฏิบัติกับ ผู้อยู่ใน สังคมโลกด้วยกันนะครับก็จะทำให้การอยู่ร่วมกันนะครับในสังคมพหุวัฒนธรรมหรือสังคมซึ่งมีความหลากหลายเนี่ย มีความสันติสุขนะครับเป็นไปตามแนวทางแห่งศาสนา อิสลามนะครับซึ่งได้วางกฎเกณฑ์เอาไว้ว่าการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสันติสุขเนี่ยควรจะมีการประพฤติปฏิบัติอะไรอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่อง ส่วนสำคัญของข่าวแรกดังกล่าวนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นข่าวที่2นะครับก็คือในเรื่องของ ทูตของประเทศ กัมพูชานะครับ ได้เข้าพบกับแกรนด์มุฟตีแห่ง มหาวิทยาลัยอัซฮัรนะครับ ข่าวนี้นะครับก็ จากสำนักข่าว Egypt Today นะครับรายงานเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าทูตกัมพูชาเยี่ยมคารวะแกรนด์มุฟตีแห่งอัซฮัรและขอการสนับสนุนทางการศึกษานะครับ ซึ่งรายละเอียดได้กล่าวว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเอกอัครราชทูตแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำกรุงไคโรมิสเตอร์โอ๊กชารอนนะครับได้เข้าเยี่ยมคารวะแกรนด์มุฟตีแห่งมหาวิทยาลัยอัซฮัรเชคดร.อาหมัดอัตตอยิบนะครับซึ่งในการสนทนากันครั้งนี้เอกอัครราชทูตโอ๊กชารอน ได้ขอการสนับสนุน การศึกษาทุนการศึกษาแก่นักศึกษาของกัมพูชาในแขนงต่างๆเช่นแพทยศาสตร์เภสัชศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งทูตของกัมพูชาได้กล่าวว่าทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบันประเทศกัมพูชาต้องการบุคลากรในด้านดังกล่าวนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ เชคดร.อาหมัดได้กล่าวตอบคำขอดังกล่าวนะครับ ว่ามหาวิทยาลัยอัซฮัรยินดีรับคำขอการสนับสนุนดังกล่าวและจะพิจารณาทันทีหากสามารถดำเนินการได้ รายงานข่าวกล่าวว่าปัจจุบันประเทศกัมพูชาได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาอยู่แล้วนะครับ ในด้านศาสนาและภาษาอาหรับ แกรนด์มุฟตีแห่งอัซฮัรได้กล่าวว่ามหาวิทยาลัยอัซฮัรรู้สึกภูมิใจที่มีส่วนสนับสนุนด้านการศึกษาแก่ประเทศกัมพูชาและกล่าวอีกว่านักศึกษาจากต่างชาติมีส่วนสำคัญต่อการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอียิปต์ กับประเทศของนักศึกษาเหล่านั้นนะครับนอกจากนี้เชคดร.อาหมัด อัตตอยิบได้ยืนยันความพร้อมของมหาวิทยาลัยที่จะเป็นเจ้าภาพจัดฝึกอบรมอิหม่ามและคอเตบเพื่อเพิ่มทักษะในการเผชิญกับสถานการณ์และปัญหาของโลกในปัจจุบันเช่นการแก้ไขความคิดแบบสุดโต่งการสร้างแนวทางเพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุขและการบูรณาการเรื่องต่างๆในเชิงบวก รวมทั้ง ต่อความสงสัยของสถานภาพของสตรีในอิสลามเป็นต้นนะครับ เชคดร.อาหมัด อัตตอยิบยังได้ยืนยันอีกว่ามหาวิทยาลัยอัซฮัรมีความพร้อมที่จะจัดตั้งศูนย์การสอนภาษาอาหรับในประเทศกัมพูชานะครับตามความต้องการของมุสลิมและประชาคมมุสลิมในกัมพูชาในการเรียนภาษาอาหรับซึ่งเป็นภาษาแห่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับอันนี้คือเนื้อความของข่าวนะครับที่กล่าวถึง การขอการสนับสนุนทางด้านการศึกษา ที่น่าสนใจก็คือว่า ไม่ใช่ การศึกษาด้านศาสนาดังที่เราได้ทราบกันอยู่อย่างดีแล้วแต่ว่าเป็นการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์และก็ทางด้านแพทยศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งที่กัมพูชาเองนะครับต้องการพัฒนาบุคลากรของตนเพื่อที่จะ มาพัฒนาประเทศ กัมพูชาที่สำคัญก็คือว่าเป็นวิศวกรเป็นนายแพทย์ที่มีพื้นฐานด้านศาสนา ที่ดีด้วยเพราะว่าเรียนที่มหาวิทยาลัยอัซฮัรนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะสองมิติเลยนะครับในบุคลากรคนเดียวกันนะครับ มีตัวเลขที่น่าสนใจอย่างหนึ่งว่าปัจจุบันนี้นักศึกษาของกัมพูชานะครับที่กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยอัซฮัรนั้นมีจำนวนถึง122คนในจำนวนนี้ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยจำนวน97ทุนอีก15คนหรืออีก15คน เป็นการใช้เรียนด้วยทุนส่วนตัวนะครับอันนี้ก็เป็นความกระตือรือร้นเป็นความสนใจทางด้านของศาสนาของประชาคมมุสลิมในกัมพูชานะครับตรงนี้ผมเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่าเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ผมเองได้ไปประชุมสัมมนาที่ประเทศสิงคโปร์นะครับผมเองเนี่ยได้พบกับผู้แทนของ ประเทศขอไปผู้แทนของประเทศกัมพูชานะครับซึ่งเป็นมุสลิมล้วนนะครับจำนวน12ท่านด้วยกัน นะครับและที่น่าสนใจก็คือว่า เป็นบุคลากรที่มีตำแหน่งค่อนข้างสูงในองค์กรของรัฐของกัมพูชา และมีความรู้ทางด้านสามัญสูงเช่นเดียวกัน มีด็อกเตอร์ถึง2ท่านนะครับ นอกนั้นก็เป็นหัวหน้าฝ่ายหัวหน้ากอง อีกหลายท่านด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าสังคมมุสลิมของกัมพูชานั้น ค่อนข้างจะ มีความกระตือรือร้นทางด้านการศึกษา เป็นสังคมที่ มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศกัมพูชาไม่น้อยเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข่าวที่2ที่นำเสนอต่อทุกๆท่านนะครับ ส่วนข่าวที่3นะครับ ก็คือการส่งเสริม เยาวชน ของซาอุดิอาระเบียนะครับ ให้มีความสนใจทางด้านของอวกาศนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจว่าปัจจุบันนี้นะครับซาอุดิอาระเบียนั้นอย่างที่เราทราบนะครับว่าในวิสัยทัศน์ 2030 นะครับ ที่ ภายในปี 2573 เนี่ยนะครับ เขาได้วางเป้าหมายค่อนข้างจะ กว้างขวางนะครับ รวมทั้งทางด้านการศึกษาด้วยนะครับ ในข่าวนี้ได้กล่าวไว้ว่านะครับ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ สำนักข่าว Leaders Mina นะครับ รายงานว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาศูนย์อวกาศซาอุดิอาระเบีย หรือ Saudi Space Agency SSA นะครับ ได้ประกาศว่าโครงงานทดลองทางวิทยาศาสตร์ซึ่งเสนอโดยนักเรียนและนักศึกษาของประเทศซาอุดิอาระเบีย และของกลุ่มประเทศอาหรับอื่นๆ ได้รับการทดลองบนสถานีอวกาศนานาชาตินะครับ และผลการทดลองได้ถูกนำกลับมาสู่พื้นโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การทดลองดังกล่าวมีทั้งหมด 10 โครงงาน ซึ่งเป็นโครงงานที่ชนะการประกวดการนำเสนอจากนักเรียนและนักศึกษาของกลุ่มประเทศอาหรับ เพื่อทำการทดลองในอวกาศณสถานีอวกาศนานาชาติ เป็นโครงงานที่ครอบคลุมทั้งด้านศิลปะ ด้านวิศวกรรม และด้านพฤกษศาสตร์นะครับ โครงการประกวดการนำเสนอโครงงานทางวิทยาศาสตร์ เพื่อการทดลองในอวกาศดังกล่าวนี้มีชื่อว่า Space Madak นะครับ เป็นโครงการเพื่อกระตุ้น ให้นักเรียนและนักศึกษาที่มีอายุระหว่าง 6-18 ปี สนใจในงานด้านอวกาศ และเกิดแรงบันดาลใจเพื่อการศึกษาทางวิทยาศาสตร์และอวกาศเพิ่มเติมในอนาคตนะครับ โครงการต่างๆที่ส่งเข้าประกวดได้รับการพิจารณาและกลั่นกรอง โดยผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และอวกาศของซาอุดิอาระเบีย และจากประเทศอื่นๆ โดยมีเกณฑ์การพิจารณาเช่น เรื่องของคุณภาพและความน่าสนใจทางด้านของความคิดนะครับ หรือไอเดียที่นำเสนอ ความเป็นไปได้ของการทดลองในอวกาศ และโอกาสในการสร้างนวัตกรรมในอนาคต โครงการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ครั้งนี้มีนักเรียนและนักศึกษาเข้าร่วมในการประกวด ถึง 80,000 คนนะครับอันนี้หมายถึงว่าจากหลายประเทศด้วยนะครับ การจัดการแข่งขันโครงงานเพื่อการทดลองในอวกาศครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายที่ระบุไว้ในวิสัยทัศน์ 2030 ของรัฐบาลซาอุดิอาระเบียที่จะเตรียมคนรุ่นใหม่นะครับให้มีความสนใจในความรู้ด้านอวกาศเพื่อสร้างความเข้มแข็งแห่งองค์ความรู้และความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับในเชิงของการศึกษาในเชิงของการเตรียมบุคลากรของประเทศนะครับรวมทั้ง ในระดับภูมิภาคของตะวันออกกลางด้วยนะครับเพราะว่าซาอุดิอาระเบียอย่างที่เราทราบเนี่ยเขาก็เป็นประเทศที่มีความสำคัญเป็นประเทศที่มีบทบาทยิ่งนะครับต่อสังคมมุสลิมโดยรวมและก็มีบทบาทต่อสังคมโลกโดยรวมด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงของด้านพลังงานในเชิงของ <coughs> ในเชิงของ การพัฒนาต่างๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้อย่างที่เราทราบนะครับว่าซาอุดิอาระเบียด้วยวิสัยทัศน์ 2030 นั้นได้มีการพัฒนาในหลายมิติด้วยกันนะครับ เป็นประเทศที่แม้แต่สหประชาชาติเองก็กล่าวชมนะครับว่าได้พัฒนาประเทศของตนเองทั้งในเชิงสังคมเชิงเศรษฐกิจ ได้อย่างดีนะครับมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ ในเชิงของอวกาศเนี่ยผมมีข้อมูลที่จะเสริมอีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือว่าเมื่อปี 2566 นะครับประมาณ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ นักบินอวกาศของซาอุดิอาระเบีย 2 ท่านด้วยกันนะครับ ผู้ชายก็ชื่ออาลีนะครับผู้หญิงก็ชื่อรอยานะนะครับได้ ขึ้นสู่อวกาศพร้อมกับนักบินอวกาศของนาซานะครับซึ่งไปอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS ก็คือ International Space Center นะครับ ถึง 9 วันด้วยกันนะครับแล้วก็อย่างรอยานะเองเนี่ยนะครับไปอยู่บนอวกาศ 9 วัน ได้ทำการทดลอง โครงงานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยถึง 14 โครงงานด้วยกันนะครับซึ่งเธอเองถือว่าเป็นวีรสตรีของชาติเลยก็ว่าได้นะครับเป็น บุคคลซึ่ง เป็นสตรีคนแรกของซาอุดิอาระเบียนะครับ นอกจากประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับประเทศ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ก็เช่นกันครับก็มีนักบินอวกาศ2ท่านนะครับทั้งชายและก็หญิงเหมือนกันนะครับแล้วก็ ประเทศเอมิเรตส์เองก็มีศูนย์อวกาศแห่งเอมิเรตส์ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ทุกวันในวันนี้นะครับเราก็พูดได้เลยว่า โลกอิสลามเองเนี่ยนะครับ เฉพาะในตะวันออกกลางเนี่ยก็มีอย่างน้อย2ประเทศมีซาอุดิอาระเบียและก็เอมิเรตส์นะครับซึ่งมีความก้าวหน้าทาง อวกาศนะครับ มีศูนย์อวกาศแห่งชาติมี นักบินอวกาศของตนเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า สามารถที่จะช่วยในการให้ความรู้ความเข้าใจช่วยเผยแพร่นะครับ ความรู้ต่างๆให้กับบรรดานักเรียนนักศึกษาของประเทศตนเองเพื่อที่จะให้เกิดแรงบันดาลใจให้มีความสนใจในด้านอวกาศในด้านวิทยาศาสตร์ต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เป็น3ข่าวที่หน้าต่างโลกอิสลามขอนำเสนอกับพี่น้องในสัปดาห์นี้นะครับและก็สัปดาห์หน้าก็คงจะมีเรื่องที่น่าสนใจนำมาเสนอกับทุกท่านอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมสมพรดีหมัดนะครับก็ต้องกล่าวลากับทุกท่านด้วยคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับทุกท่าน
สนับสนุนโดย ทิพยตะกาฟุน ประกันภัยตามหลักศาสนาอิสลาม บริษัทอัสฟาฮัจโดยอิหมัมฟา ฮัจและอุมเราะห์พักใกล้ไม่พักไกล พระนครผัดไทยแอนด์ไทยฟู้ดฮาลาล อาหารไทยตำรับเจ้าบ้าน เอเชียทีคโกดัง2 สถาบันพัฒนาศักยภาพดีนอะคาเดมีดาโออิสลามิก ลงทุนเทรดหุ้นฮาลาลกับดาโออิสลามิก เพื่อนคู่คิดการลงทุนหุ้นของมุสลิมไทย โรงแรมรีเจนต์รามคำแหง 22 บริการห้องพักและห้องอาหารฮาลาล ตลอดจนงานสัมมนาจัดเลี้ยง ประสานพลาซ่า โรงชาคลองแม่จัน แหล่งจำหน่ายวัตถุดิบราคาถูก จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง อาบูชิ Japanese Halal Cafe ร้านอาหารญี่ปุ่นยืนหนึ่งย่านบางอ้อ โรงแรมดีวาน สัมผัสกลิ่นอายแห่งอาหรับกลางกรุงอย่างมีสไตล์ ช้อนแกง มื้ออาหารที่ใช้ช้อนแกง ตั้งสำรับล้อมวงกินข้าวร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตา ปากซอยจรัญสนิทวงศ์ 92